เมื่อกี้นี่หลวงพ่อเดินไปดู บาตรของพระ นานๆหลวงพ่อจะเดินดูครั้งหนึ่ง อาหารในบาตรของพระเป็นไงทั่วถึงกันไหม เรื่องอาหารเป็นสิ่งจำเป็นสำคัญ ในพุทธภาษิตพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า สัพเพสัตตาอาหาริธิกา สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นอยู่ด้วยอาหาร ไม่ว่า สัตว์ประเภทไหนเป็นอยู่ด้วยอาหาร มนุษย์ของเราก็ เป็นอยู่ด้วยอาหารพระของเราก็เป็นอยู่ด้วยอาหาร ในร่างกายนะ แต่พระของเราในเหนือกว่า ต้องอาศัยอาหารใจด้วย อาหารกายอย่างเดียวยังไม่เพียงพอ แต่เมื่อกี้ในหลวงพ่อได้เดินไปดู บาตรของพระ ว่าอาหารเพียงพอไหม ถ้าไม่เพียงพอแต่กับหลวงพ่อก็ดูแล้วล่ะ อาหารที่ผ่านหลวงพ่อไปนี่ก็ เป็นไปได้ แต่ว่าการ จัดอาหาร สมัยหลวงพ่ออยู่กับองค์หลวงตามหาบัว ท่านจะให้จัดตักอาหารสลับกัน บางทีก็ตักขึ้นมาจากปลายแถว มาหา หัวแถว แล้วก็ตักจากหัวแถวลงไปหาปลายแถว ตักจากตรงกลาง ลงไปหาปลายแถวกลับมาหาตรงกลางขึ้นมาหาหัวแถว อันนี้คือหลวงตาอยู่วัดป่าบ้านตาดท่านให้สลับ การตักอาหาร ให้ทั่วถึงสรุปแล้วก็คือให้ทั่วถึง เวลาใส่บาตรให้มองบาตร ไม่ใช่ว่าตักโยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้ง ไม่เคารพ ในการ ทำบุญของตนเองการตักบาตรก็คือการทำบุญของพระ มีน้ำใจอาหารควรจะตักทงตรงไหน มันอาหารมันเผ็ดไหม ถ้าเป็นน้ำพริก เราควรจะวางไว้ตรงไหนอย่างไร เราจะแจกตรงไหน ผู้ที่แจกน้ำพริกแจกพริกนะ แจกแจ่วนะ เราต้องหาที่ลง ไม่ใช่ว่าเทราดไปเลย องค์ที่ฉันไม่ได้มันก็เผ็ดแต่ทีนี้ เพราะมันเผ็ดรู้อยู่แล้วมันเผ็ดนะ สิ่งเหล่านี้ พระ ผู้ที่แจกอาหาร ต้องใช้ปัญญา สรุปแล้ว ถ้าใช้ความโง่ความไม่รอบคอบสักแต่ว่าทำใช้ไม่ได้ พูดอย่างนั้นได้ เพราะนั้นในพระเณรทุกองค์นะทั้งพระเก่าพระใหม่ต้องสอนกัน ที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ไม่ใช่ว่าหลวงพ่อจะสอน ทุกวันทุกวันเรื่องไม่เป็นเรื่อง สิ่งที่เป็นเรื่องที่จะต้องสอนมันมีตั้งเยอะแยะไป ของพันนิพระเก่าที่อยู่มานานเห็นพระใหม่ ทำไม่ถูกต้อง พระเก่าก็ต้องเป็นหูเป็นตา บอกกล่าว ว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกนะควรจะทำอย่างนี้ เวลาตักบาตร ต้องให้ ระมัดระวังไม่ใช่ว่าจับโยนจับโยนจับโยนเมื่อก็ทิ้งให้หมูหมากาไก่ไม่ใช่ หมู่พวกเพื่อนเป็นผู้ทรงศีล เราทำลงไปทำด้วยความเคารพ ทำด้วยความระมัดระวัง เวลาจะใส่บาตรต้องมองซะก่อน จะอาหารประเภทนี้จะลงตรงไหน คือสรุปแล้วก็คือ ใจท่านกับใจเรานะไม่ต่างกันหรอก ใกล้ๆกันนั่นแหละถึงจะไม่อันเดียวกันก็ใกล้ๆกัน ควรจะอยู่ยังไง เพราะนั้นให้พระทุกองค์นะที่หลวงพ่อได้พูดนานๆหลวงพ่อจะได้พูดเรื่องอย่างนี้ ให้พระ ลูกหลานได้ฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเก่าควรจะใส่ใจนะพวกเราเข้ามาเพื่อการศึกษา ต้องศึกษาไปทุกอย่าง ในการเป็นอยู่การวางตัว วันนี้เป็นวันที่15มิถุนายนพุทธศักราช2559 ที่หลวงพ่อได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ยให้พวกเรา ดูตนเอง เข้ามาบวชแล้วพวกเราเข้ามาสู่วัดวาศาสนา เข้ามาด้วยเหตุอันใด เข้ามาบวชเพราะอะไร มีความมุ่งหมายมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอย่างไร แต่บางครั้งหลวงพ่อเขาให้มองประเด็นนอก มองเรื่องนั้นมองเรื่องนี้ แต่เมื่อวานก็พูดเรื่องมอง อาหารสัตว์อาหาร เสืออาหารสัตว์ทั้งหลาย แต่หลวงพ่อถึงยังไงพูดไปที่ไหนก็เถอะ ก็หลวงพ่อเองไม่ลืมอาหารใจ เราเข้ามาบวช มาอยู่วัด วาศาสนาอย่างนี้ เราจะไปส่งจิตส่งใจออกไปข้างนอกอันนั้นผิด เราไปค้นคว้าศึกษา ทางนอกนั้นผิด พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างไรสอนพระสงฆ์ในครั้งพุทธกาล พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายหลวงปู่มั่นองค์หลวงตาท่านสอนอย่างไรสอนพระ แต่สรุปแล้วก็คือท่านให้ มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตนเองให้มากที่สุดอันนี้ให้เราจำเอาไว้ นี่แหละคือจุดใหญ่ จุดยืน เรียกว่าจุดหนึ่ง นับหนึ่ง คือว่าเป็นหนึ่งเป็นเอก คือ ท่านสอนว่าให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตนเองให้มากที่สุด แล้วเราจะทำยังไง ที่จะทำให้สติ อยู่กับตนเองให้มากที่สุด ถ้าหากว่าเราปล่อยเรานั่งเราปล่อยแต่ละวี่แต่ละวัน ที่ว่าไม่เคยคิดเข้ามาหาตัวเองเฉลยอันนั้นว่าผิด อย่างมาก แต่ถ้าว่าเรา บำเพ็ญไปอยู่แต่ ขาดขาดวินวินบางที ออกเป็นส่วนมากแต่ก็ยังพยายามอยู่อันนั้นก็ยังมีส่วนหนึ่งว่าเราควรจะ มีการสำนึก ได้ส่วนหนึ่ง แต่พวกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาเถอะ ข้าพเจ้ามาอยู่ในวัดวาศาสนา ข้าพเจ้าจะพยายามภาวนาให้มากที่สุด ให้มีสติสัมปชัญญะอยู่กับตัวเองให้มากที่สุด อันนี้แปลว่าเป็นผู้ ตั้งมั่นเป็นผู้ ตั้งตรงเป็นผู้ เดินตรงตามแนวแถวของพุทธะตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ให้ในพวกเราให้ฟังเอาไว้ พวกเราบวชมาคราวนี้หรือมาอยู่วัด มาเพื่ออะไรให้ถามตนเอง มาเพื่อภาวนานะลูกหลานนะพระเณรนะ เราไม่ได้มุ่งหวังอย่างอื่นนะ อย่างอื่นมันผลเป็นผลพลอยได้เท่านั้นเอง แต่เรื่องภาวนาจิตภาวนาเนี่ยคือหลักของเราที่เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ ถ้าได้หลักใจแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะเลิศประเสริฐที่สุด ถ้าหลักใจของเราล้มเหลวแค่อย่างเดียวเท่านั้น แปลว่าเสียหายผลปีทั้งหมด ถ้าหลักใจล้มเหลวนะ ถ้าว่าหลักใจของเรามั่นคง ถึงส่วนอื่นจะล้มเหลวก็เถอะ สิ่งภายนอกถึงจะล้มเหลวแต่จิตใจของเรามั่นคง สมาธิของเราดีปัญญาของเรา พิจารณาการกรองไตรตรองด้วยเหตุและผลมั่นคง อันนั้นแปลว่าเลิศประเสริฐ ถึงจะอยู่ ทุกข์ยากลำบาก อาหารอิ่มมื้อถึงมันได้ไม่มีอาหารในท้องจะเลยก็ยังเลิศประเสริฐเพราะอะไร เพราะว่า เราเอาอาหารเข้าสู่จิตใจอาหารใจของเรา มีเพียง พร้อม อาหารของเราอิ่ม ใจของเราอิ่ม อิ่มในธรรม แต่ร่างกายมันจะหิวโหยไปบ้างก็ไม่เป็นไรแต่เหมือนกับพระท่าน อดอาหารภาวนาอย่างนั้นนะ ร่างกายหิวแต่จิตใจนั้นอิ่มเอิบ อิ่มเอิบไปด้วยธรรมะ เนี่ยนะอยากจะให้พวกเราทุกๆท่านนะ เรื่องการเป็นอยู่ของเราเนี่ยสติสัมปชัญญะ ไม่มีอย่างอื่น ถึงจะเรียนทางลัดมาขนาดไหนก็เถอะจะลัดมาอย่างไงก็เถอะ มันต้องไปจากทางนี้เท่านั้นคือ สติ อยู่กับตนเอง การที่จะมีสติอยู่กับตนเองนั้นทำอย่างไร อันดับแรกก็ต้อง การฉันน้อยคุยน้อยพูดน้อย ปลีกวิเวกอยู่ตามลำพัง เนี่ยอันนี้มันไปลักษณะอย่างนี้นะทีนี้ ไม่ใช่ว่าฉันมาก ฉันมากนอนมากคุยมากอันนั้นแปลว่าผิดทางซะแล้ว เราต้องฉันน้อย นอนน้อย คุยน้อยปลีกออกจากหมู่พวกเพื่อนไปหามุมสงบ มันอยู่ในตัวของเราทั้งหมดเราจะหามุมสงบที่ตรงไหน ในวัดของเรากว้างขวาง ขนาดอยู่ในห้องเดียวกันเรายังหามุมสงบได้ถ้าว่ามีหมู่พวกเพื่อน กุกกุกกักกักเราก็ขยับไปหาที่อื่นในมุมสงบในวัดของเรามีมุมสงบนะ จากนั้นก็นั่ง ขัดสมาธิ นั่งที่ไหนก็ได้ มียากันยุงไหมกันยุงไว้หน้านี้มันโดยมากมันมียุง จากนั้นหรือว่ามีมุ้งครอบไหมเราก็เข้าไปนั่งในมุ้งครอบ ถ้ามันไม่ร้อนจนเกินไป จากนั้นก็ นั่งขัดสมาธิเรียบร้อยแล้วปนมมือขึ้นระหว่างอก ตั้งจิตอธิษฐานในใจข้าพเจ้าจะพยายามทำจิต ทำ สติอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดในขณะนั่งขณะนี้ คือมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ ในการ บำเพ็ญในการภาวนาคือจุดหัวใจของเรางานของเรา จุดมุ่งหมายของเราคืออันนี้ ไม่ใช่อย่างอื่น อย่างอื่นเป็น ผลพลอยได้ท่านเองเป็นหนทางกิเลสที่มันจะออกไปเท่านั้นเอง ที่จุดมุ่งหมายมุ่งมั่นของเราคือเนี้ยคือความพ้นทุกข์เพื่อจะให้จิตใจสงบ จากนั้นก็นั่งภาวนากำหนดลมหายใจเข้า แต่ต้องบังคับนะ ไม่ใช่มันอยากจะทำนะเรื่องภาวนานะไม่ใช่เรื่องอยากจะทำนะ น้อยมากที่ผู้อยากจะทำมีศรัทธาและก็อยากจะทำนั้นมันมีอยู่ ที่จะทำจิตใจให้สงบโดยมาก ต้องบังคับเราต้องศึกษาค้นคว้า จากนั้นก็ เอาเหตุผลว่าการนั่งภาวนาคืออะไร ศึกษาเข้าใจแล้ว ในหลักธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ในเมื่อเราเข้าใจแล้วนั่น เราต้องปฏิบัติตามนี้ เอาดูสิ ปลูกศรัทธาขึ้นมา พอปลูกศรัทธามันนั่งกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่หลวงตาเนี่ยยืนหยัดยืนหยัดเลยละหลวงตามหาบัวนะต้องบริกรรมเท่านั้น ให้เขาว่าท่านได้ผล ท่านได้ผลในการบริกรรม อย่าไปบริกรรม แบบลอยๆกำหนดลมหายใจเฉยๆ ท่านว่ามัน หลงลืมหลงเงื่อนได้ง่ายหลงส้นได้ง่ายหรือลืมหลงได้ง่าย ต้องบริกรรมพุทโธด้วยเนี่ย อันนี้เราก็ต้องใส่ใจตามที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราที่ท่านได้รับมรรครับผลมาแล้วท่านทำอย่างไร เราเดินตามหลังท่าน จากนั้นก็พองพุทธ นั่งขัดสมาธิแล้วก็ปนมมือขึ้นระหว่างอกไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไหว้ผู้มีพระคุณพระคุณคือพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เสร็จแล้วก็เอามือลง กำหนดเลยท่าน ให้บังคับให้สติอยู่กับตนเองพุทโธพุทโธเลยท่านนะ นี่แหละวิธีการ ไม่มีอย่างอื่นนะลูกหลานนะ แต่สรุปแล้วก็คือ ให้รู้จักปลีกตัว หามุมสงบ การคุยการพูดกันมีแต่สัญญาอารมณ์ ถ้าคุยกันมากสัญญาอารมณ์ก็มาก องค์หนึ่งได้คำหนึ่งองค์หนึ่งได้คำหนึ่งองค์หนึ่งไปเที่ยวท่านหนึ่งองค์หนึ่งไป คบค้าสมาคมกับ ใครต่อใครแล้วก็มาพูดใส่กันเนี่ยนะพอเสร็จแล้วก็มาจินตนาการคิดละเหย ไปตามสัญญาอารมณ์ของตนเอง แล้วจะมาภาวนา มันจะภาวนาได้ยังไงเพราะมันก็ไปตามสัญญาอารมณ์ ที่พวกเราได้พูดได้คุยกัน จากนั้นกว่าที่จะหักล้างตรงนั้นได้ไม่ใช่ธรรมดา แต่บางคนก็ตามทั้งวันทั้งคืนยังไม่แล้วตามอีกหลายๆวันอีกต่างหาก เสียเวลาอีกต่างหากในการ ตามสัญญาอารมณ์นั้นๆเพราะนั้นถ้าว่าผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งใช่ พอพูดจบแล้วก็จบมันหายากนะ โดยมากผู้จะเป็นอย่างนั้นมีแต่ลอยตามสัญญาอารมณ์ของตนเองนะ เพราะนั้นให้พวกเราท่านทั้งหลาย ต้องปลีก หาความสงบ เรามาอยู่กี่วัน เรารู้ไหมรู้อยู่กี่วัน เรามาอยู่เพื่ออะไร เรามาศึกษาใช่ไหม เรามาเพื่อภาวนาใช่ไหม ถ้าเราถามเราอยู่เสมอนะเราจะไม่ลืมตัวนะ ถ้าเราไม่ได้ถามตัวเองนะอยู่ละเหยไปเป็นวันๆถึงวันแล้วก็ถึงกลับไป เพอๆยัง ตำหนิพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าตำหนิครูบาอาจารย์ตำหนิสัก สำนักวัดครูบาอาจารย์อีกโอ้ยมาอยู่วัดป่ากันอย่างนั้นอย่างนั้นละ ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรเพราะเองตัวเองไม่ทำอะไร บอกให้ทำให้ภาวนาเลยสิเดินโยกมนี่นั่งภาวนาเลยสิ ถ้าหากว่าปฏิบัติตามที่ ครูบาอาจารย์หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวตามแนวแถวของครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อนำ ทำคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาบอกกล่าวปฏิบัติดูสิ หลวงพ่อมั่นใจว่าพวกเราจะต้อง รู้ว่า ใจของเราเป็นยังไง ผลเหตุผลนั้นเป็นยังไง การภาวนาการอยู่ในป่านี่มันไม่ใช่ว่ามันอยู่แบบสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮา อยู่แบบสบายๆไม่ใช่นะ หลวงตามหาบัวท่านบอกได้เลยบอกว่า ไม่มีอันไหนที่จะทุกข์ยิ่งกว่าการบังคับจิตใจให้อยู่ในความสงบ การงานอย่างอื่นเราสู้มาแล้ว แต่นี่เรายกหลวงตาถ้าว่าจะยกหลวงพ่ออินขึ้นมา พวกท่านทั้งหลายบางคน ยังไม่เชื่อก็ยังหยิงเขี้ยวสิอีกแฮ่แฮ่อีก เพราะนั้นยกองค์หลวงตาขึ้นมาให้เป็นตัวอย่าง หลวงตาท่านบอกอย่างนี้ แต่องค์อื่นท่านปฏิบัติมาท่านก็เป็นอย่างหลวงตาพูดนะแต่มันไม่ชัดเจนหลวงตาเนี่ยชัดเจน ที่ท่านพูดออกมา ไม่มีอะไรที่จะทุกข์ยิ่งกว่าการจะบังคับจิตใจให้เข้าสู่ความสงบ แต่เมื่อบังคับจิตใจเข้าสู่ความสงบแล้วไม่มีอะไรที่จะสุขยิ่งกว่า จิตใจสงบผ่านความสงบ แต่ใหม่ๆการบังคับนะมันเป็นเรื่องที่ยากมากหนักสาหัสสากันอย่างมาก แต่เมื่อบังคับเข้าสู่ความสงบได้แล้วนั่นแหละ มั่นใจไม่มีอันไหนที่จะมีความสงบ สุขยิ่งกว่าการทำจิตใจให้สงบ เชื่อในพระธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีพอจิตผ่านความสงบไปแล้ว เรายกมือไหว้พระพุทธเจ้าอยู่ทั้งวันทั้งคืนโอ้โหทำไมพระพุทธเจ้าท่านค้นคว้าศึกษาได้ยังไง ท่านฉลาดกว่าเรามาก แต่นี่เราปฏิบัติตามเพียงแค่นี้ก็เราได้รับความสุขทางด้านจิตใจอย่างมากเลยเนี่ย มีความสุขจริงๆจิตเข้าสู่ความสงบ นี่แหละเพียงแค่นี้ เราก็เห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ เราได้สัมผัสทางด้านจิตใจเพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะ เข้ามาบวชทั้งทีอย่าไประเหยลอยลมไปทีละวันละวันผ่านวันผ่าน คืนผ่านเดือนผ่านปีไป เปล่าประโยชน์ถ้าบวชเข้ามาอย่างนั้น เข้าบวชเข้ามาต้องฝึกหัดดัดนิสัย ไม่ใช่จะตามนิสัยของตนเองนิสัยของตัวเองมีแต่นิสัยกิเลส อยากจะกินอยากจะนอนอยากจะโม้อยากจะคุย อยากจะส่งจิตส่งใจออกไปข้างนอก ระเหยลอยลมคิดปรุงฟุ้งซ่านอยู่ทั้งวี่ทั้งวัน มันได้ประโยชน์อะไร มันได้แต่ยูนิฟอร์มการบวชเท่านั้นเองแต่จิตใจของเราออกไปข้างนอก เปล่าประโยชน์ได้แต่ยูนิฟอร์มแต่จิตใจของเราไม่เป็นพระ นี่เราพยายามทำใจให้ของเราเป็นพระด้วย ยูนิฟอร์มก็เป็น ยูนิฟอร์มของพระ ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าด้วยใจก็พยายาม ปฏิบัติตามที่ทำคำสอนของพุทธะด้วย ตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนด้วย สิ่งเหล่านี้ให้พวกเราโอปนยิโกนะพวกเราท่านทั้งหลายนะ ที่เขามาสู่วัดวาศาสนาที่มาสู่วัดหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่ได้มุ่งหวังอย่างอื่นนะ มุ่งหวังเรื่องภาวนาเป็นหลักอย่างอื่นนะเป็นผลพลอยได้แล้วว่าต้องการอยู่ด้วยกันมาต้อง มีการพัฒนาที่พักพาอาศัย แต่ถึงจะล่างสร้างแล้วหรูหราโออาขนาดไหนก็เถอะนะ เรื่องวัดวาศาสนาที่พักพาอาศัย อีกสักวันหนึ่งเราจะต้องทิ้งทั้งหมดคิดไว้อย่างนั้นในใจนะ ข้าพเจ้าจะต้องทิ้งทั้งหมด ขนาดร่างกายตัวเอง แต่เอามาจากท้องพ่อท้องแม่จากท้องแม่ อีกสักวันหนึ่ง ข้าพเจ้าก็จะต้องทิ้งมันอีกเหมือนกัน มันไม่ทิ้งได้ยังไง สมัยก่อนเป็นเด็กใช่ไหมเดี๋ยวนี้เป็นยังไงหลวงพ่ออิน เดินไปที่ไหนก็ไม่ สะดวกสบายเหมือนสมัยเป็นน้อยเป็นหนุ่มละต่อไปนี้เป็นยังไง คงจะได้ใช้ไม้เท้าค้ำยันไปเรื่อย ผลในสุดนั้นนะตาฝ้าฟางงกงานไปทำไมตายง่าย ผลในสุดก็ได้ขึ้นรถเข็นตกไปก็หามเลย พยุงลุกพยุงนั่ง ผลในสุดเป็นยังไง ร่างกายนี่มันเลี้ยง ดีขนาดไหนก็เลี้ยงเถอะ มันจะไหลไปสู่สภาพนั้นเราต้องคิดไว้เลย คิดไม่คิดไม่ผิดอีกต่างหากคิดที่คิดไว้แล้วนะถูก คิดไม่ผิด แต่มันจะยอมรับหรือไม่ยอมรับท่านเองในใจแต่ต้องฝึกฝนให้ใจยอมรับข้าจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะถึงจุดนั้นเราควรปฏิบัติตนอย่างไร จะทำอย่างไรจะภาวนาอย่างไร จะทำอย่างไรให้จิตใจของเราพ้นจากทุกข์ ไม่เวียนมาเวียนว่ายตายเกิดอีกถ้ามาเวียนว่ายตายเกิดมันจะต้องเป็นอย่างนี้อีก ยอมรับไหมใจ <coughs> ให้ถามตนเอง <coughs> ถ้าถามตนเองอย่างนี้แหละเป็นผู้ ไม่ประมาทอะไรตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติอะไรคือคุณงามความดีเราจะเดินตามนั้น ถึงจะ ดูทางโลกทั้งใจ หัวเราะอยู่ทั้งวันก็เถอะนะดนตรีกล่อมอยู่ทั้งวันก็เถอะ ใจของมันมันไม่ใช่ไปอย่างที่มันนะมันสุข ประเดี๋ยวประดาวเหมือนสุข เหมือนกับเราได้ทานอาหาร ได้กินของอิ่มๆนะอีกสักวันนะ พญามัจจุราช เอาไม้มาค้ำคอหายใจไม่ออกนั่นแหละข่าวนั้นแหละสุขไหม หัวเราะออกไหม เห็นไหม ทุกข์ไหม เวลาเห็นเขาตายต่อหน้าต่อตาหายใจปลาฟูวาบฟูวาบเป็นไงสุขไหมจุดนั้นนะ เราต้องดูนะดูเขาดูเรา ถ้าดูเขาดูเราแล้วนะเราจะตั้งอยู่ความไม่ประมาท โอ้ถ้างั้นก็ ถ้าเห็นเขาอย่างนั้นจิตใจก็ ห่อเหี่ยวห่อเหี่ยวว้าเหวอ้างว้างหมดอะไรตายอยากเลยสิถ้าคิดอย่างนั้นอยู่เสมอ ถ้าว่าคิดตามธรรมคำสอนของพุทธะแล้วจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจจริงถึงยังไงเราต้องเป็นอย่างนั้นแต่ถึงยังไงเราจะหาทางออกยังไง พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านว่ามันมีทางออก ที่จะทำให้จิตใจ หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสไม่มาเวียนว่ายตายเกิด ไม่มาเป็นอย่างนั้นมันมีอีกมันมีทางนะ อันนี้เราต้องศึกษาอะไรแต่เนี่ย เราจะไปเชื่อแต่ใจตัวเองได้ยังไง เราจะไปเชื่อใจตนเองได้ยังไง ใจของเองตัวเองมันเป็นมีกิเลสอยู่แล้วมันต้องเชื่อในหลักธรรมคำสอน เชื่อในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนแล้วก็ปฏิบัติตามอีกนะ อย่าไปเชื่อตามที่ท่านบอกแต่เราต้องปฏิบัติอีก ในเมื่อปฏิบัติแล้วนะ เราจะเชื่อด้วยการปฏิบัติของพวกเราเองนะ นี่แหละการ ประพฤติปฏิบัติธรรมนะคณะสัตยาญาติโยมพระเณรลูกหลานนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพร สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพะสันตาภาวะสิโต สัพพะเว รามติกันโต เนมุโต จตุวังภาวะ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร วินาสตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขีทิ ขายยุโก ภาวะอภิวันทนาสีลิสนิ จังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังยัสสะสัทธาตถากะเต อาจารสุปฏิทิตา สีลัญจาจัสสะกัลยาณังอริยกันตังปะสังสิตัง สังเขปาสาโดยัสสะทิอุชุปุตัญจดัสนัง อาดาเลโตติตังอาหูอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสสมาสถานจสีลัญจาปะสาดังธรรมดัสนัง อาโนยุนเชตเมธาวีสรังบุทธานาสาสนันติภวาตุสัพพมังกาลัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัมบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต